ยางเมืองใต้
ไปแล้วนายเนาะ
ช่างช่างสามเจ็ดบอกพี่
ลงซาซาตกไกลๆนี้นี่หลาย
นราธิปการยาง
ขอทีมงาน นราธิปการยางจากเมืองคอ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
กลับทางหมุนนะครับ
รักที่ผมทำไหน
เออกลับทางหมุนไปออดหลอด
ที่นี่เลย มัดเด็ดมัดแรก พระนาทิพย์การยาง
ครับ กับทางวุฒิชัยเกหางออกด้านซ้ายหน่อยๆเด้อล่ะเด้อเพราะว่าบอกไฟขาตั้งลำตรงๆมันจะไปแบบนี้นะครับ นะ เบิ่งกันไป การโยกการล่าง เหินเวหาอยู่กลางอากาศกับตอนนี้กำลังโชว์ลวดลาย
โยกติดเรียบร้อย
นราธิปการยางนะครับวัยรุ่นหมู่ห้า
เขาหนาๆเด้อที่เคยพอเรามองพอไปไอ้
มันกับเผานานั่นละมันเล่นกับไฟอยู่กับไฟอยู่กับมือ
บินได้สูง
ครับข่าวดีนะครับข่าวดีแสงอินทรีย์ลากาอ ปะทานินกับเรื่องนะครับโควิดสี่เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพอัน
สองร้อยหกสิบผ่านไป นราธิปการยาง
เบาดีมากมาก ถึงควันขาวจำๆแล้วกันเด้อ กลุ่มควันขาวๆจำๆหนาๆนั่นๆเบียดด้านซ้ายลงมา
มันละบ่หมุนน้อยหมง
ขวาด้านขวาหางด้านซ้าย
มันบ่หมุนน้อยหมง
มันมาหมุนแล้วมันคือมันไฟโบก ติดลมแล้ว สามร้อยผ่าน
สามร้อยผ่านไป
เดือนห้า โอ้ยมันมีเสียวเนาะ บ่เสียว หัว บ่เสียว ขาวลายบางๆแต่มันลงอื่นมันไปที่อื่นเลยเลยมันบ่ได้ลง
ขาวลายบางๆ
เขาหลังนี่ได้นะ เพิ่นไปทางไอ้หงมาเด้อไอ้หงเด้อ ครับครับ รถออกมาแล้ว อันนี้จะคุยกันมันมันขาดร้อย แล้วจะเคลื่อนเข้ามาหาขาไล่บางนะครับ เพื่อดูงูเนี่ย
หกสิบผ่าน
เบิ้งบอกเขาบอกว่าได้หงมันเป็นงามน่ะ โอ้ยจะไม่เขาเห็นครับ อืม
นะ
ขาวจนแจ้งแจ้งลงไป มันทีนี้เมฆดำนะครับเมฆดำไม่ได้ผ่าขาวมาเด้อ เบียดด้านซ้ายแปดทิศมาไป
สามร้อยแปดสิบ
ลงช่องลงที่โลงเลยนะครับบ้านนี้ จุดทุกบ้างทิศทางไปแบบนี้ลงตรงนี้ได้หมด ตามลงมา ขึ้น สี่ร้อยสิบสาม
สี่ร้อยสิบสามนราธิปการยาง